สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้สุดสัปดาห์ต้นเดือนมีนาคมนะครับโกลาก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเมื่อช่วงคืนวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ราคา gold spot พุ่งแรงเลยนะครับไปแถว 2080285 แถวๆนั้นแหละครับขณะที่ทองคำไทย new record ต่อเนื่องนะครับทั้งสัปดาห์เมื่อวานนี้ยังอยู่ประมาณ 34,650 700 นะครับเช้านี้เปิดตลาดมาแตะ 35,000 ทะลุ 35,000 ขึ้นมาแถว 35,200 เรียบร้อยแล้วครับแนวที่มองกัน 35,000 คาดว่าจะมากลางปีมาเร็วกว่าที่คาดนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงคอมมูนิตี้นะครับมาดูกันว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ราคาทองคำพุ่งแรงขนาดนั้นนะครับแล้วก็แนวโน้มหลังจากนี้ไปคาดการณ์ว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนครับทั้งทองคำไทยและตัว gold spot เองแล้วก็จะวางแผนลงทุนกันอย่างไรดีนะครับพูดคุยกับทางคุณภัทรินเลยครับสวัสดีคุณภัทรินครับ
สวัสดีค่ะ
ประหลาดใจไหมครับทั้ง gold spot แล้วก็ตัวราคาทองคำไทยเช้านี้
ใช่ค่ะ คือ Gold Spot เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเนี่ยมันเป็นตัวเลขสีแดงหมดเลย ก็คือเป็นตัวเลขที่หนุนราคาทองคำอะนะคะ
อืม
แต่ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ที่มันเบรกทุกแนวต้านมาได้แบบ
ครับ
สวยงามมากๆ เป็นแท่งเขียวยาว
<chuckles> ใช่ครับ
ค่ะเพราะจริงๆ ตอนแรกเราก็ดูกันว่า เอ๊ะ มันจะผ่านบริเวณ 2060 หรือเปล่านะคะ 2060ถึง65
อืม
ตรงนั้นก็ ถือว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็มาได้จนถึงบริเวณเนี่ยค่ะ 2085 ใช่
82 อืม
20 แถวเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญมาก ซึ่งถ้าเบรกไปได้เนี่ย เรามองว่ามันน่าจะพยายามไปทดสอบ ไฮเก่าเลยอะค่ะ ก็คือบริเวณ 2145 นะคะ
อืม มันต้องมาดูปัจจัยอะครับคุณภัทรินต้องถามเลยว่าอะไรที่มันทำให้มันมาแรงได้ขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องบอกว่าภาพที่มองว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่เนี่ยมันเริ่มชัดขึ้นค่ะ ตอนนี้ทุกคนบอกว่าเป็นมิถุนายน
อืม
ค่ะ คือซึ่งพอภาพเนี้ยมันเริ่มชัดขึ้นประกอบกับตัวเลขเศรษฐกิจที่ ในสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันหนุนหมดเลย มันหนุนและภาพก็ชัดขึ้น เฟดเริ่มมีแนวโน้ม ว่าจะมีการลดดอกเบี้ยแต่ว่ารอบแรกเนี่ยอาจจะแค่ 0.25 ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
พอภาพคือเรามองเรื่องนี้กันมาตลอดนักลงทุนเฝ้ารอเรื่องนี้กันมาตลอดว่า เมื่อไหร่จะชัดเจนสักที ตอนแรกคาดว่ามีนาไม่ใช่แล้วเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ
ครับ
จนเหมือนกับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี้ยมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆว่าน่าจะเป็นมิถุนายน
อืม
อันนี้เรามองแบบนี้นะคะ
อือฮึ
เราวิเคราะห์แบบนี้ว่า และปัจจัยทางเศรษฐกิจเนี่ยตัวเลขที่แท้จริงเนี่ย มันคือเมื่อตัวเลขที่เดือนมกราคมส่วนใหญ่ที่ออกมาเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ดูไม่ค่อยแท้จริงเท่าไหร่เพราะอย่างที่บอกค่ะว่า
ครับครับครับ
มันเป็นตัวเลขของเดือนธันวาซึ่งเป็นฮอลิเดย์
ช่วงเทศกาลอืม
แต่พอเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันเริ่มเป็นตัวเลขที่แท้จริงแล้วว่า ในวันทั่วๆไปเนี่ย
อือฮึ
ตัวเศรษฐกิจเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ออกมาในผลเป็นผลที่หนุนราคาทองคำทั้งหมดเลย
ครับ อือฮึ
ค่ะแต่ส่วนทองไทยเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าด้วยค่าเงินบาทที่ไม่ขยับเลยโดยปกติแล้วราคา
อืม
Spot Gold ขึ้นขนาดเนี้ยเงินบาทอาจจะแบบว่าต้องไปใช่34กว่าอะไรอะไรแล้วแต่อันนี้คือแบบอยู่ที่เดิมเลยนะคะ
เงินบาทต้องแข็ง ครับ อือฮึ
แข็งขึ้นมานิดเดียวประมาณไม่ถึง10สตางค์แค่นั้นเองเพราะงั้นเลยส่งผลให้แบบราคาทองไทยนี่คือ
อืม
all time high ไปเลยในวันนี้
อือฮึอือฮึ
ค่ะ
คือที่สิ่งที่เรามองก็คือว่าspot ดีดจะไม่จะมากกว่าบาทแข็งก็คือภาพนี้ที่ชัดเจนเลยถูกไหมครับก็คือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันเนี้ยคืออย่างวันเนี้ยมันเห็นได้ชัดเจนเลยว่าบางครั้งมันก็ไม่ได้แปรผกผันกัน
อืม
อย่างที่เราคาดคิดค่ะก็คืออันเนี้ยทั้ง
อือฮึ
spot ก็ขึ้นเงินบาทก็ถือว่าอยู่ในแนวอ่อนค่าอยู่ที่ไม่ได้แข็งตัวลงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะทำให้ราคาทองไทยเนี่ยไปไกลเลย
อืม อือฮึคือที่ผมขอย้อนไปก่อนที่เราเคยคุยกันเมื่อสัก2สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วตอนนั้น
ค่ะ
เรายังมองเป็น Sideway down กันอยู่ถูกไหมครับ
ใช่ ตอนนี้คือเปลี่ยนเลยค่ะอย่างที่เราบอกเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วเราบอกว่าถ้ามันทะลุตอนนั้นรู้สึกจะอยู่ที่บริเวณ2015
อา ใช่ครับ
ค่ะ เราบอกว่าถ้าเกิดว่ามันทะลุ2030เราไปดูแนวถัดไปนะ2045ถ้าทะลุต้องไป
อือฮึ
test 2060แน่ๆและถ้าทะลุไปอีกคราวนี้ก็คือ
<chuckles> ครับ
แถวนี้เลยค่ะมันก็เป็นไปตามนั้นเป็นไปตามนั้นเลยซึ่งมันทะลุทุกจุดมาเลยอย่างสวยงามมาก
อืม อือฮึ
เริ่มต้นในคืนวันพฤหัสประมาณเนี้ยค่ะ
ครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เฉพาะทองที่ไปนะคุณวรินทร์
ค่ะ
ตัว Crypto
ใช่ Crypto จริงๆ
ก็บินเหมือนกัน
ใช่ตั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี้ย Crypto ก็คือไป 62,000 6 อะไรอย่างงี้เลยค่ะใช่ซึ่งจริงๆอะสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็พยายามดูนะว่ามันมีข่าวอะไรมันก็จะมี PCE แล้วก็มีเมื่อคืนมันก็จะมี
อืม ใช่
ISM แต่ว่า
ก็ไม่เท่าไรนะจริงๆแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ใช่ ใช่ค่ะ แล้วเราก็เลยไปมองว่าเอ๊ะมันเป็นปัจจัยเรื่องสงครามเกี่ยวข้องไหมเพราะว่าอย่างพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีข่าวสงคราม
อาครับ
ว่ามีการกราดยิงนะคะอิสราเอลมีการเข้าไปกราดยิงชาวปาเลสไตน์ที่กำลังมารอรับ
อืม
ของ
อาหาร
อาหารต่างๆเนี่ยค่ะทำให้มีคนตายแบบเป็นร้อยๆคน
ครับ
รวมกับเมื่อคืนนี้เนี่ยท่านประธานาธิบดีปูตินเนี่ยก็คือมีการออกมากล่าวว่าทาง
อืม
NATO นะคะว่าถ้ายังแทรกแซงเข้ามาช่วยเหลือทางยูเครนเนี่ย
อืม
เขาอาจจะมีการใช้นิวเคลียร์นะเป็นไปได้นะอะไรแบบ
อื มประเด็นนี้หรือเปล่าใช่ไหมครับ
ค่ะมีการ ใช่ค่ะคือเขามีการพูดเรื่องนิวเคลียร์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็
อือฮึ
ก็มีสิทธิ์นะคะแล้วก็เดือนนี้รู้สึกจะเป็นเดือนที่จะต้องเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่
ใช่ๆๆของรัสเซียด้วย
ของรัสเซียใช่แต่ก็ทุกคนก็คาดว่าเขาก็น่าจะได้เป็นประธานาธิบดี
ต่อไปสมัย
อีกใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือตอนนี้คือ ทั่วโลกอาจจะกลับมาโฟกัสตรงระหว่างรัสเซียกับยูเครนอีกครั้งหนึ่ง
ใช่เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขาพูดเรื่องนี้ขึ้นมาซึ่งถ้าพูดคำว่านิวเคลียร์ขึ้นมามันก็
มันไปจากทุกทีเนาะ
ใช่ๆๆมันก็ค่อนข้าง sensitive มากๆเลยมันน่ากลัวค่ะ
โอเคตอนนี้มา2080โดยประมาณแล้วกันนะครับ
ค่ะใช่
เป้าต่อไปเล่งหงมองยังไงครับ
เรามองว่าเรา wait and see วันจันทร์ดูนะคะ ถ้าวันจันทร์เนี่ยเปิดตลาดมาแล้วมีการกระโดดตุ้มเข้าไปขึ้นไปสูงๆ คือมองว่ามีโอกาสนะคะ แต่ว่าก็มีโอกาสย่อเหมือนกัน คือเราต้องดูเช้าวันจันทร์ก่อนเช้าวันจันทร์เนี่ยตลาดจะ react ยังไงกับราคาตรงนี้ เพราะจริงๆตรงนี้ถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะ20
อืม
ถ้าทะลุไปได้แล้วยืนได้สักวันหนึ่ง2วัน 2145ต้องมาแน่ค่ะ
2145เลยมองไกลขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็เป็น High เดิมที่มันเคยไปแตะเมื่อเดือนธันวาคมนะคะ
อืม มองข้าม2,100อาจจะ test ก่อนไหมครับ
มันใกล้มากเกินไป <chuckles>
ใกล้มากแล้วใช่ไหมครับอา
ใช่ค่ะมันแบบว่าอีกนิดเดียวเองซึ่งเรามองว่ามันไม่น่าจะส่งผลอะไรมากนักค่ะ
อืม คือเมื่อวานผมจับโฟกัสอะไรได้บางอย่างนะคุณภัทริน
ค่ะ
คือตอนที่มันขึ้นไป2060แล้ว
ค่ะ
มันย่อกลับมา2040เราคิดว่าโอเคมันกลับมาละ
ใช่ ต้านตรงนั้นก็เป็นหนึ่ง
ใช่
ต้าน
พอมันลงมาแตะ40มันเด้งไป80เลย
ใช่ค่ะเราจะว่าแบบข่าวจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นข่าวรุนแรงอะไรมากใช่เราก็เลยมองว่าเป็น
ไม่ใช่นะ เพราะว่ามันมาเมื่อคืนมากลางมาก็ดึกแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดผมจำได้
ใช่ก็เลยว่าเป็นข่าวของท่านปูตินหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมก็มองกัน2145เลย
อืม ก็ทางเล่งหงมองแบบนั้นอะนะคะ
อย่างนี้จะ
<chuckles> ว่าสอง
follow buy ขึ้นไปหรือว่ารอย่อไหมครับ
ตอนเนี้ยถ้าโดยเฉพาะยิ่งเป็นทองไทย Follow เนี่ยค่อนข้างแบบอื้อฮือตอนสั่งยากเล่นยากมากๆเลยอะค่ะแล้วก็
ยากนะผมว่า
เพราะว่าเรามองว่าจริงๆอะตอนแรกเรามองว่าอะไรต่ำกว่า34,000อะก็เข้าซื้อเถอะเนาะตามที่เราคุยกันใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย
ถูก ใช่ครับใช่ครับ
มันอะไรต่ำกว่า35,000แล้วค่ะเราแบบว่าขยับมา1,000 <chuckles>
<laughs> ครับ
ใช่
ผมคืออาทิตย์แล้วผมไม่ได้คุยกับคุณภัทรินเนาะ
ใช่
เราคุยกันอาทิตย์ก่อนหน้า34,000
ใช่ๆๆเราก็บอกว่าซื้อเถอะซื้อเถอะเราจะพูดอย่างงี้มาตลอดเพราะทางเล่งหงเนี่ยเราจะ
ซื้อเหอะ 34,000 ซื้อเหอะ ใช่
bias ขาซื้อตลอดเพราะเรามองว่าปีเนี้ย
ครับ
มันน่าจะไปได้อีกด้วยซ้ำค่ะเรามองว่าตอนเนี้ยถ้าตจุดนี้อยู่ตรงนี้เรามองว่า37,000ก็น่าจะมา ภายในปีนี้เพราะว่า
อืม
เป้าของเราที่เราพูดกันตั้งแต่แรกคือ 2 2 2 2,260อะไรอย่างงี้เลยอะค่ะ
ครับ ครับอือฮึ
Spot Gold อะนะคะ ทีนี้ถ้าเงินบาทเนี่ยมาในทิศทางแบบนี้อีก
อืม อืม
ก็เป็นไปได้เลยค่ะคือตอนแรกบอก35,000อาจจะแบบกลางปีโอ้โฮเดือน
อืมอืมมาแล้ว
เปิดมีนามาก็มาแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็มาเร็วกว่าที่คิดเออแต่เราก็มองว่ามันต้องมานะคะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้
ถ้า2145มาจริงเงินบาทยังลงมาแค่10สตางค์อะไรอยู่กรอบๆเนี่ยมันไปเท่าไหร่ครับทองไทย
อ๋อก็บวกเดี๋ยวนะคะมันจะบวกไปจากตรงนี้อีกประมาณ65เหรียญก็ประมาณ600ถ้าบาทอยู่ที่เดิมเลยนะคะ
ครับถ้า อ่าฮะ
ก็น่าจะบวกอีก600-700บาทเลย
ก็ 35,700เกือบ36,000
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ใช่แต่เราก็คิดว่า
อย่าง
spot ค่าเงินบาทน่าจะมีแข็งมันสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะอยู่แถว
ครับ
ถ้าอยู่แถว35.5ก็ ถือว่ารวมๆแล้วอาจจะบวกสัก500 400
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
โอ้ชั่วโมงนี้คือ35,000นี่ก็ต้องกัดฟันซื้อแล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดอยากจะขึ้นรถต่อ
ใช่เพราะเรามองว่าอย่างงี้นะคะเรามองว่ายังไงอะ พอเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยแล้วมันไม่ใช่มีครั้งเดียวด้วยใช่ไหมคะการลดอัตราดอกเบี้ยแบบขึ้นมาตั้งเป็นกี่ครั้งลงก็เหมือนกันค่ะลงลดอัตราดอกเบี้ยมันก็ต้องลดหลายครั้งใช่ไหมคะอันนี้เราแค่มองครั้งแรกกันเองว่าครั้งแรก 0.25 ที่เดือนมิถุนายน
นี่คือยังไม่ประกาศรถ <laughs> คุณมัทรินถูกไหม
ยังไม่ประกาศด้วยซ้ำแต่ว่าคือนักลงทุนคาดใช่
นี่คือเป็นการแค่การคาดการณ์เองถูกไหม
ใช่ค่ะแค่เป็นการคาดการณ์ด้วยซ้ำ แล้วมันต้องลดอีกตั้งกี่รอบใช่ไหมคะเพราะงั้นตรงเนี้ยยังไงทองก็ขึ้นน่ะค่ะ
อืม
Spot Gold ขึ้นแน่ๆแต่ว่าค่าเงินบาทเป็นอะไรที่อย่างที่บอกมาตลอดว่าเราคาดการณ์ค่อนข้างยากเพราะว่ามันมีปัจจัยนอกจาก US Dollar Index แล้วมันมีปัจจัยอื่นๆเช่นครั้งนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆว่า
อืม
มันไม่ได้แปรผกผันกับราคาทองอย่างที่ทุกครั้งทุกครั้งเป็นอย่างเงี้ย
อืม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 
อืม
แสดงว่าต้องมีกลิ่นไม่ดีทางรัสเซียแน่ๆเลยผมว่าตลาดถึงรับ
ก็มีความเป็นไปได้คือก็พยายามใช่เพราะเราพยายาม
ตลาดรับข่าวเร็วมากเลยนะครับ
research เนี่ยคือก็คือพยายาม research หาข่าว
อืม
ว่าปัจจัยอะไรบ้างเพราะว่าทางเทคนิคเนี่ยคือมันทะลุทะลวง ทุกๆแนวต้านใช่มันก็มองไม่ออกแล้วว่าทางเทคนิคมันไม่น่ามีอะไรแล้วเพราะมันทะลุแนวต้านไปหมด
ไปทุกอย่างเลย
ทาง Fundamental เราก็พยายามหาข่าวดูก็คือจะมีเนี่ยข่าวอย่างที่พูดว่ามีการกราดยิงนะคะที
ครับ อืมอืม่
กาซาแล้วก็มีเรื่องท่านปูตินอันเนี้ยค่ะใช่
ครับ เมื่อคืนจากที่ดูจาก ทางแฟนแฟนเพจอะเนาะ
ค่ะ
เออก็ดักกันตั้งแต่2040นะ <chuckles> แล้วก็ดักไป2060แล้วก็ 2070 คิดว่าจะ
<laughs> ขายขายใช่ไหมคะ <chuckles>
ใช่ๆๆคิดว่า 2070น่าจะมีการเทลงมาบ้างได้แล้วอะไรทำนองนี้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ แต่ก็มีสิทธิ์นะคะก็อย่างที่บอกว่า
มัน มันไปขึ้น
ใช่บอกว่ารอดูวันจันทร์ค่ะถ้าเปิดวันจันทร์มาไม่ผ่านบริเวณเนี้ยค่ะ2085มีโอกาสย่อลงไป2060ก่อนแนวเดิมเลยแล้วก็ 2045ก็ถ้าเกิดย่อลงไปก็ตอนเนี้ยมันเป็น
อืม
ขาขึ้นชัดเจนอะนะคะ
อืม
ถ้ามันไม่หลุด2030ยังไงคือซื้อได้เลยค่ะซื้อยังไงอย่างที่บอกว่าปีเนี้ย มันต้องขึ้นน่ะค่ะมันต้อง
โอ้แต่ว่าถ้าเกิดไปดูกราฟเทคนิคสัปดาห์นี้ปิด week strong มากๆเลยนะครับ
มากๆใช่ค่ะเขียวแบบยาวใช่ใช่ค่ะ
เขียวปัดมาเลยนะครับ ก็แสดงว่ายังมีโอกาสไปต่อ
ก็ถ้า มีย่อ Spot Gold ย่อก็ ควรเข้าซื้อค่ะเพราะว่า
ครับ
อย่างที่บอกค่ะยังอีกยาวเลยการลดดอกยังไม่เริ่มเลยแล้วเพิ่งแค่คาดการณ์ว่าจะเริ่มมันก็ไปเสียขนาดนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคทองไทย35,000ต้องกัดฟันถูกไหมครับ
<chuckles> 35,000ก็ ค่ะก็มองว่า 35,000ต่ำกว่านั้นลงไปได้ก็ซื้อเก็บเอาไว้อะค่ะแต่ก็เอาเท่าที่เราไหวอะเนาะเราต้องบอกแบบนี้ตลอดในเรื่อง
กัดฟันนะ ครับ อืม
Money Management สำคัญมากๆไม่ใช่ว่าแบบ มีเท่าไรใส่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เสี่ยงมากจนเกินไปค่ะ
ครับครับเข้าใจครับ เป้าแรกก็ประมาณสัก35,700เป้าไกลๆก็คือ37,000
ใช่ ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
spot รับเท่าไหร่เดียครับ
รับอย่างที่บอกเลยค่ะรับแรกจากตรงนี้นะคะ2060นะคะเสร็จแล้วก็ไปที่2045แล้วก็2030
อืม โอ้ค่อนข้างจะกว้างเหมือนกันนะครับแต่ละช่วง
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้างบนเท่าไหร่ครับ
ข้างบนก็2,100ก่อนก็ได้ค่ะแต่ว่าอืมใช่ๆแต่ว่าก็เป็นจุดสำคัญที่สุดก็2145ค่ะ
ต้านแรกเนาะต้านจิตวิทยา 2145นะครับถ้าเกิดทะลุไปกว่านั้นก็
ใช่
go to the moon
ก็ไม่รู้แล้วค่ะ <chuckles>
<laughs> go to the moon <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวดู
ใช่ค่ะ
take action วันจันทร์แล้วกันนะครับว่าตลาดจะไปยังไงต่อ
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงคอมมูนิตี้นะครับที่มาร่วมพูดคุยกันวันนี้อย่างที่คุณภัทรินบอกแล้วครับตอนนี้ราคาทองคำไทย 35,000 บาทอาจจะต้องกัดฟันซื้อนะครับถ้าอยากจะขึ้นรถไปกับเขาด้วยแต่ทั้งนี้ต้องดูหน้าตักของแต่ละคนด้วยนะครับว่ามีมากน้อยแค่ไหนการบริหารเงินทุนถือว่าสำคัญมากๆถ้าจะรอกันแถว 34,000 กว่าๆก็รอดูนะครับถ้าจะลงมาได้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป้าหมายจริงๆแล้วถ้าราคามันขึ้นไปเทสตรง 2,145 ตามที่เล่งหงบอกราคาทองคำไทยไปได้ถึง 35,700 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปตรงเป้าแถว 2,000 มากกว่านั้นขึ้นมาเป้าไกลๆเรื่องหงมองไว้ที่ 37,000 มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะครับส่วน Gold Spot ขึ้นมา 2080 2085 แล้วเป้าหมายแรกก็คืออยู่ที่ 2,001 นะครับถ้าทะลุไปได้ 2,145 เป็นเป้าหมายถัดไปนะครับแต่ทางนี้ดูตลาดเช้าวันจันทร์ด้วยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรขึ้นมาเยอะขนาดนี้จะมีการย่อตัวลงไปก่อนหรือเปล่าต้องมารอดูเลยครับถือว่าสำคัญเลยทีเดียวสัปดาห์หน้ามีเรื่องของการประกาศตัวเลขการจ้างงานด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ต้องเกาะติดตลาดทองคำอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวอันนี้ก็คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของโกลาวเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจและก็ทางเว็บไซต์ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ